ประวัติความเป็นมาของเทพเจ้าซาเจียงกุน เทพเจ้าซาเจียงกุนเป็นเทพเจ้าชั้นจาตุมหาราชชั้นสูงภูมิที่หก ในฝ่ายมหายาน ดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์ชั้นพิเศษขององค์เจ้าแห่งเทพเง็กเซียนฮ่องเต้ โดยสำเร็จมรรคผลชั้นเทพเทียบชั้นโพธิสัตว์ โดยการเทศโปรดและแสดงมหากรุณาธรณีขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม อวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ เคยมีตำนานกล่าวไว้ในประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อครั้งเกิดศึกสวรรค์ เทพเฮ่งเจียได้ก่อศึกสวรรค์ เทพเจ้าเจียงกุนทั้งสามองค์ได้ร่วมกับเทพเจ้าเอ้อหลางหรือเทพเจ้าสามตา นำทหารสวรรค์ออกต้านกองทัพของเฮ่งเจีย ซึ่งสามารถเสมอกองทัพกับเฮ่งเจียได้ และล้อมจับเทพเฮ่งเจียได้ในช่วงแรกของศึกสวรรค์ ตามประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้บนฝาผนังศาลเจ้าตัวเจียงกุนหลังเก่า ก่อนการปฏิวัติวัฒนธรรมตามลัทธิเหมา ในยุคแก๊งสี่สหาย ซึ่งต่อมาศาลเจ้าถูกทำลายเกือบหมดสิ้น ก่อนจะบูรณะขึ้นใหม่ในเวลาต่อมา เมื่อประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนกลับเข้าสู่การปกครองแบบสี่ทันสมัยของเติ้งเสี่ยวผิง ระบุว่า เทพเจ้าเจียงกุนทั้งสามองค์เป็นแม่ทัพปราบศึกและช่วยกษัตริย์จีนในสมัยนั้น ก่อตั้งราชวงศ์ซัง ในราว หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราช หรือราวปี หนึ่งพันหกสิบหก ปีก่อนพุทธกาล ได้บันทึกระบุว่า เทพเจ้าเจียงกุนองค์ที่หนึ่งซึ่งมีใบหน้าดุดัน และมีหนวดเคราดำเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นั้น ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ากรมสมุหกลาโหม เชี่ยวชาญงานด้านเสนาธิการ มีความคิดสุขุมลุ่มลึก และมักคาดการเหตุการณ์ต่างๆไม่ผิดพลาด ตามตำนานว่าแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งนั้นมีอำนาจและตบะบารมีมาก แม้นเพียงจ้องมองใครจะสยบจิตใจของผู้พบเห็นทันที โดยไม่จำเป็นต้องลั่นวาจาหรือแสดงกิริยาใดๆเมื่อสำเร็จเป็นเทพได้สมญานามจากองค์เง็กเซียนว่า เทพชำนาญศึกเป็นเลิศ ควบคุมการทหารทั้งหมดของปฐมฮ่องเต้ราชวงศ์ซัง พื้นเพเดิมเป็นคนเมืองจื่อกั้น เมื่อบ้านเมืองเกิดกี่ยุคราชวงศ์ล่มสลายลงเกิดเป็นก๊กเป็นเหล่า หลายฝ่ายในบ้านเมืองแย่งชิงอำนาจมีการลบพุ่งล้มตายเป็นอันมากซึ่งในขณะนั้นบ้านเมืองเสียหายข้าวยากหมากแพงประชาชนอดอยาก ปรากฏหมู่โจรมากมายออกปล้นสะดมประชาชน เทพเจ้าเจียงกุนองค์ที่หนึ่ง ซึ่งมีชีวิตอยู่ในขณะนั้น จึงได้รวบรวมกำลังและสอหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ ซึ่งต่อมามีนักปราชญ์ท่านหนึ่ง มาร่วมคิดแก้ไขเหตุบ้านเมืองคอยให้คำแนะนำต่างๆแก่เทพเจ้าเจียงกุนองค์ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นคนอยู่ในขณะนั้นออกปราบปรามเหล่าทรราชในขณะนั้น ซึ่งต่อมาเทพเจ้าเจียงกุนทั้งสามองค์ เมื่อครั้งยังมีชีวิตได้กำราบปราบศึกในบ้านเมืองสำเร็จ จึงได้อัญเชิญนักปราชญ์ท่านนี้ ขึ้นเป็นปฐมฮ่องเต้ราชวงศ์ซังในเวลาต่อมา ปรากฏว่าการปราบปรามเหล่าทรราชของเทพเจ้าเจียงกุนองค์ที่หนึ่งในขณะนั้น ไม่สามารถปราบได้สำเร็จ เนื่องจากกี่ยุคในขณะนั้นมีจำนวนก๊กเหล่าต่างๆมากมาย ดังนั้นในขณะที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถอยทัพอยู่ครั้งหนึ่งกับปรากฏแม่ทัพชรามากท่านหนึ่งมีหนวดเขาสีขาวโพลนทั้งผมและคิ้ว แต่มีกำลังยุทธเพลงทวนกล้าแก่งมากคุมกำลังทหารจำนวนหนึ่งออกจากป่า มาช่วยลบหนุนเทพเจียงกุนองค์ที่หนึ่ง ในขณะนั้นไว้ได้และทราบต่อมาภายหลังคือเทพเจียงกุนองค์ที่สอง เทพเจ้าเจียงกุนองค์ที่สองชอบที่จะอยู่ในป่าเป็นปกติ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่มักตั้งทัพหรือพักอาศัยอยู่ในป่า แม้ในจวนซึ่งเป็นที่พักของแม่ทัพก็ปลูกต้นไม้ไว้มากมาย ต่อเมื่อเป็นเทพเจ้าแล้วก็ยังชอบที่จะสร้างศาลเจ้าไว้ในป่าอยู่เหมือนเดิมนำปรากฏให้เห็นจากการสร้างศาลเจ้าเจียงกุนองค์ที่สองไว้ในป่าเขตบ้านทุ่งลุงตำบลพะตงเขตรอยต่ออำเภอหาดใหญ่สะเดา นอกจากนี้ยังชอบอาหารประเภทพืชผักเป็นชีวิตจิตใจ นอกจากนี้ยังมีความรอบรู้ในด้านวิชาแพทย์และการใช้ยาสมุนไพรในการรักษาคนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังชำนาญการทำลายคุณไสยมนต์ดำต่างๆบางตำนานว่าเก่งเพลงมวยและเพลงทวน จนหาใครเทียบได้ในประวัติศาสตร์จีน เพลงง้าวผู้ที่เก่งที่สุดก็คือเทพเจ้ากวนอู จนได้สมญานามจากองค์เง็กเซียนว่านักรบพระหมอ ซึ่งตามพื้นเพเดิมของแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สองที่มีการบันทึกไว้ ระบุว่าเป็นคนเมืองซีส่วนแถบมณฑลซีอาน ต่อมาภายหลังแม่ทัพได้ร่วมตกลงร่วมทัพเป็นหนึ่งเดียว เพื่อกอบกู้แผ่นดิน เนื่องจากอุดมการณ์ตรงกันและเมื่อปราบศึกภาคเหนือและภาคกลางได้แล้ว จึงเคลื่อนทัพลงใต้ แต่การปราบศึกทางภาคใต้ของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนั้นกลับยากยิ่งกว่าการรวมประเทศในเขตภาคเหนือและภาคกลาง เพราะปรากฏว่ามีแม่ทัพหนุ่มอายุน้อยมากกำกับการรบต่อต้านสองแม่ทัพเจียงกุนเป็นกำลังสามารถ ซึ่งแม้ล่วงเวลามาถึงสามปีก็ยังเอาชนะแม่ทัพหนุ่มที่คุมพื้นที่ในภาคใต้แห่งนี้ไม่ได้ จนเป็นที่ถูกใจของสองแม่ทัพเจียงกุนเป็นอย่างยิ่งในความสามารถของแม่ทัพหนุ่มท่านนี้ จึงได้ออกอุบายคิดเอาชนะใจแม่ทัพหนุ่มท่านนี้เพื่อมาช่วยกอบกู้บ้านเมืองด้วย จึงได้ท้าสู้ตัวต่อตัวกับแม่ทัพหนุ่มท่านนี้ แม่ทัพหนุ่มท่านนี้ต่อมาคือเทพเจ้าเจียงกุนองค์ที่สามนั่นเอง พื้นเพเดิมเป็นคนเหอหนาน ในเขตมณฑลเหอหนาน อันเป็นเมืองเอกทางใต้ของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน มีพรมแดนเชื่อมต่อมาจนถึงประเทศไทย ประเทศพม่า และประเทศลาว ดังนั้นแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามนี้ ตามตำนานพื้นเพเดิมระบุว่าเป็นคนไทยใหญ่ บางกระแสว่ามีเชื้อสายเป็นคนไทยใหญ่ร่วมกับจีน ดังนั้น สำเนียงการพูดรวมทั้งการใช้ภาษาของแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม จึงพูดสำเนียงไทยได้ตั้งแต่ยุคนั้น ซึ่งต่างจากแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งและสอง ซึ่งเป็นคนภาคกลางและภาคเหนือของประเทศจีน จึงพูดภาษาไทยไม่ได้เลย นอกจากนี้การที่แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม มีชีวประวัติเป็นคนไทยใหญ่นั้น จึงมีตำนานเล่าขานว่า เมื่อแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามได้ร่วมสาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งและสอง ดังมีสายเลือดร่วมกันแล้ว โดยปณิธานปราบดาภิเษกตั้งราชวงศ์ซังพร้อมกอบกู้แผ่นดินให้พ้นจากกียุค ในครั้งนั้นแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามขันอาสาปราบทางภาคใต้ โดยตีหัวเมืองต่างๆจนเข้าเขตอาณาจักรล้านช้าง เมืองเวียงจันทร์และล้านนาหรือเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบัน เกิดการสู้รบพุ่งอย่างรุนแรง จนบ้านเมืองพินาศประชาชนรวมถึงไพร่พลทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายลงเป็นอันมาก แต่ในขณะที่แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามกำลังจะตีอาณาจักรฝ่ายใต้ ล้านช้างให้แตกอยู่นั้น ปรากฏมีนักบวชรูปหนึ่งมาแสดงธรรมปริศนาตอบคำถามแก่แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม โดยจะบิณฑบาตการโจมตีเมือง หากแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามตอบปริศนาธรรมะนั้นมิได้ อันแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม นอกจากจะมีอายุน้อยเพียงยี่สิบปีเศษ ตลอดชีวิตใช้ชีวิตอยู่กับการรบพุ่ง ภายใต้คมหอกและดาบ ถึงแม้จะมีสติปัญญาและวาทศิลป์ดีอย่างไร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้ธรรมะแต่อย่างใด ทั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าธรรมะแปลว่าอะไร ท้ายที่สุด แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามก็พ่ายแพ้การตอบธรรมะแก่นักบวชรูปนั้นในที่สุด โดยที่แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามนี้ไม่เคยพ่ายแพ้กับเหตุการณ์ใดๆมาก่อนในชีวิต นอกจากการแพ้การประลองยุทธกับแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งและสอง แต่ก็ถือว่าเป็นการแพ้ในการรบ แต่นี่กลับแพ้นักบวชรูปหนึ่งที่ไม่รู้เพลงรบใดๆ และแพ้เพียงเพราะว่าไม่สบายบรรยายความรู้สึกของคำว่าสุขกว่าสงบนั้นไม่มี ตำนานกล่าวว่าจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม ได้มีโอกาสศึกษาธรรมในระดับโลกีฌาน กับนักบวชรูปนั้นอยู่เป็นเวลานาน จนบรรลุธรรมในระดับหนึ่ง ในขณะนั้นยังไม่บังเกิดพุทธกาล ด้วยพระพุทธเจ้ายังมิได้ประสูติกาล ดังนั้นความรู้ของเหล่าฤาษีหรือนักบวชทั้งหลายทำได้สูงสุดคือ การบำเพ็ญฌานโลกีเท่านั้น แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม เมื่อซาบซึ้งในธรรมะที่ได้รับแล้ว รู้สึกผูกพันนับถือนักบวชรูปนี้เป็นอันมาก ถึงขนาดกล่าวสาบานว่า แม้นหากในชาตินี้ยังมีชีวิตอยู่ จะมาปฏิบัติธรรมด้วย แต่หากไม่มีชีวิตแม้นเป็นวิญญาณ จะมาร่วมสงเคราะห์ด้วย แม้นเกิดชาติใด หากบุญมีจริง ดั่งท่านว่าจะตามหาท่านจนเจอ แล้วค่อยร่วมบุญบารมีกันอีก ในชาตินี้เราสร้างบุญบารมีด้วยการลบพุ่งสร้างแผ่นดิน เกิดชาติหน้าเราจะสร้างบารมีด้วยการสงเคราะห์คนด้วยธรรมะ แทนการลบพุ่งปลดปล่อยผู้คน เราจะปฏิบัติจิตให้สงบ การทำสมาธิแทนการอาฆาตศัตรูอย่างในชาตินี้ เราจะเจริญด้วยธรรมะในชาตินั้นให้ได้ในที่สุด และเล่ากันว่านักบวชในตำนานนั้นก็คือหลวงพ่ออุ้ยเขมาภิรโต ในชาตินี้นั่นเอง และว่ากันว่าอาจเป็นเพราะหลวงพ่ออุ้ยเขมาภิรโต ขวางการฆ่าฟันลบพุ่งในครั้งนั้น ถือเป็นการขวางกรรมอย่างหนึ่ง ภายใต้กฎแห่งกรรม ถึงแม้จะได้บุญกุศลอย่างมหาศาลก็ตาม ดังนั้นเมื่อมาเกิดเป็นหลวงพ่ออุ้ยในชาติปัจจุบันจึงมีสุขภาพเสื่อมโทรม เจ็บไข้ตลอดเวลา และล้มป่วยหนักจนมรณภาพ ในขณะนั้นถือธุดงควัตรด้วยอายุเพียงห้าสิบปีเศษเท่านั้น แม้นว่าเทพเจ้าซาเจียงกุนจะตามมาสงเคราะห์บุญต่ออายุแล้วตามที่เคยลั่นวาจาไว้ และทั้งคู่ก็ได้พบกันในการสร้างบุญบารมีภายใต้ศาสนาพุทธ แม้นฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนและอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นเพียงวิญญาณก็ตาม หลังจากนั้นแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามก็ยุติสงครามเลิกทัพกับประเทศจีน โดยการยุติศึกการเปิดแผ่นดินราชวงศ์ซังในยุคนั้นที่เขตล้านช้างนี้ ภายหลังจากนั้นสามปี แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามก็เสียชีวิตจากการซุ่มโจมตีของข้าศึกที่เข้าใจผิดว่าแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามกลับมาเขตล้านช้างเพื่อจะโจมตีอีก แท้จริงแล้ว แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามต้องการกลับมาหานักบวชรูปนั้นเพื่อเสวนาธรรม แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามเสียชีวิตเมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยเสียชีวิตร่วมกับนายทหารคนสนิทที่ติดตามมาด้วยเป็นชายหญิงรวมกันเพียง สิบสอง คน จากการซุ่มโจมตีของข้าศึก สามหมื่น คน แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามตามปกติเป็นผู้ถือคติพจน์ ในความเป็นชาตินิยมชอบอยู่ทางภาคใต้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่มีจวนแม่ทัพก็ชอบที่จะสร้างอยู่ทางใต้ ต่อมาเมื่อมีการอาสาปราบศึกปราบศึกได้ และเคยปรารภกับแม่ทัพเจียงกุนทั้งสอง เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ว่า ถ้าตายก็ฝังศพไว้ที่ทางใต้ ต่อมามีการขุดพบฮวงซุย แม่ทัพใหญ่ราชวงศ์ซังฝังอยู่เมืองซัวเถา ประดิษฐานอยู่บนเขาทางใต้ของจีน และเนื่องจากทั้งสามแม่ทัพมีความรักใคร่เป็นอันมาก ดังนั้น จึงมีดำริของแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งและองค์ที่สองให้มาร่วมฝังศพร่วมกันกับแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สาม ถ้าจะตายวันหนึ่งวันใดที่เมืองซัวเถานั่นเอง มีการระบุว่าแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามจะมีอายุน้อยที่สุด แต่เสียชีวิตขณะยังหนุ่ม และเสียชีวิตก่อนแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งและองค์ที่สอง ในการทำศึกปลายรัชสมัยฮ่องเต้ซังองค์ที่หนึ่งนั้น แม้ต่อมาเป็นเทพเจ้าแล้ว แม้ตั้งศาลอยู่ณที่ใด จะต้องมีคำว่าภาคใต้ระบุอยู่ในที่เด่นชัดภายในศาลเจ้าเสมอ อุปนิสัยอย่างหนึ่งของแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามเล่าสืบต่อกันมาว่า ชอบดื่มเหล้าชั้นดี และสนใจเสียงดนตรีเป็นอย่างยิ่ง นอกจากจะมีเพลงยุทธที่เก่งกล้าแล้ว ตามตำนานเล่าว่า แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามเก่งในด้านการเจรจา ชอบใช้ความคิดแก้ยุทธวิธี เมื่อเป็นเทพเจ้าแล้ว ได้รับการชมเชยจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ว่า มีสติปัญญาและวาทศิลป์เป็นเลิศ ดังนั้นเมื่อมีการต่อสู้กันตัวต่อตัว ระหว่างแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งและองค์ที่สามเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ในขณะนั้น ซึ่งผลปรากฏว่า แม่ทัพเจียงกุนองค์ที่สามพ่ายแพ้ต่อแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งจึงได้สิโรราบทั้งกายและใจ และเข้าร่วมกองทัพปราบศึกรวมกำลังเป็นสามแม่ทัพปราบศึกทั่วประเทศได้สำเร็จ ช่วยให้ประเทศจีนในขณะนั้นรอดพ้นกี่ยุค บ้านเมืองกลับเข้าสู่ความร่มเย็นเป็นสุข อีกทั้งปราบดาภิเษกก่อตั้งราชวงศ์ซังสำเร็จในครั้งนั้น ในบางตำนานมีการระบุว่า เทพเจ้าเจียงกุนทั้งสามเป็นต้นกำเนิดของบรรพบุรุษของผู้ก่อตั้งตระกูลลิ้มในอดีตกาลก่อนนั้นด้วย ดังนั้นในประเทศจีนโดยเฉพาะทางภาคใต้ของประเทศ ประชาชนที่แซ่ลิ้มส่วนใหญ่ จะบูชารูปเหมือนเทพเจ้าซาเจียงกุนทั้งสิ้น จวบจนมีการเผยแพร่ในหมู่ตระกูลลิ้มในประเทศไทย รวมถึงประชาชนโดยทั่วไปในเวลาต่อมา และไม่มีการระบุชื่อที่แท้จริงของเทพเจ้าเจียงกุนทั้งสามด้วย แม้ในบันทึกบนฝาผนังศาลเจ้าก่อนการปฏิวัติห้าวัฒนธรรม รวมทั้งแผ่นป้ายฮวงซุยในซัวเถา ตำบลหยี่แกแจ ของจีนก็ระบุเพียงแต่ตำแหน่งแม่ทัพเจียงกุนองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สามเท่านั้น ผู้คนในเมืองซัวเถากล่าวกันว่า เทพเจ้าเจียงกุนทั้งสามนั้นชื่นชมและภูมิใจในความเป็นเจียงกุนหรือความเป็นแม่ทัพมากกว่าชื่อจริงของตนเสียอีก เมื่อแม่ทัพเจียงกุนทั้งสามองค์บรรลุธรรมเป็นเซียน ค้นพบสัจธรรมภายใต้คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้นิยามธรรมว่า สรรพสิ่งอยู่ที่บุญบารมี บุญบารมีก่อเกิดสรรพสิ่ง สรรพสิ่งก่อเกิดบุญบารมี ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนจบสิ้นลงเมื่อสิ้นบุญบารมี ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดและเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกิดบุญบารมี บุญบารมีทุกอย่างจะจบสิ้นลงเมื่อสรรพสิ่งสูญสิ้น บุญบารมีทุกอย่างจะก่อเกิดเมื่อสรรพสิ่งเกิดขึ้นและแปรเปลี่ยน ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากศาลเจ้าซาเจียงกุน อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา